นวัตกรรมสำคัญมาก กระแสสำคัญมาก การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดสำคัญมาก คุณอย่าหยุดเรียนรู้จงเป็นครูให้ตัวเอง แล้วคุณจะเก่งเหมือนคุณพ่อครูพ่อเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้การที่ไปดู YouTube Google คุณพ่อดูไม่เป็น
ปฏิบัติ
คุณพ่อไม่รู้ว่าโลกโซเชียลคืออะไร แต่คุณพ่อรู้อย่างเดียวว่า ฉันใช้วิธีการอยู่กับมันบ่อยๆ อยู่กับมันจนรักมัน อยู่กับมันจนมี passion อยู่กับมันจนมันเข้าใจ แล้วคุณพ่อใช้วิธีการปฏิบัติเท่านั้น เรียนรู้ลงมือทำแก้ไขปรับปรุง แล้วลงมือทำอย่างเดียวไม่สนใจ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรล้มเหลวไม่สนใจก็ทิ้งมันไป แต่จะเก็บแต่ความสำเร็จเท่านั้น วันนี้ครูก็เลยเอาความสำเร็จของคุณพ่อมาแพร่กระจายบอกกับคุณ เพื่อที่คุณนะคะ จะเป็นคนที่ ไม่หยุดเรียนรู้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา เพจของคุณเปิดมาเนี่ยครูต้องการให้คุณทุกคนเป็นครูด้วยตัวเองนะคุณพ่อครูและตัวครูเป็นตัวอย่างให้คุณเกษตรมนตรี เป็นตัวอย่างให้คุณดูแล้วว่า การทำอะไรใหม่ๆ นวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ไม่เกี่ยวกับอายุเลย พ่อครูนะจะ 80 แล้วนะ แต่ยังไม่หยุดเรียนรู้ยังแข็งแรง ยังมีความเชี่ยวชาญด้านมะม่วง ผลิตไอเดียอะไรใหม่ ๆ มาให้ โดยที่ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบอะไรมา ไอเดียใหม่ๆพรั่งพรูมาตลอดเวลา ดูเป็นตัวอย่างแล้วเอาไปทำ